ซื้อรถซื้อง่ายนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศก็ซื้อได้นะครับวันนี้มาร์คจะพามาดูอีกครั้งนะครับกับการออกรถง่ายๆ เลือกชมสต็อกของเราง่ายๆ บนเว็บไซต์ mygoodcar999.com นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่พิษณุโลกจะอยู่ภูเก็ต 2,000 กิโลพันกว่ากิโล หรือจะไปอยู่มาเลเซีย ก็เลือกซื้อรถกับผมได้ แต่จริง ๆ แล้วผมไม่แนะนำนะ ผมอยากให้ทุกคนมาดูรถที่ร้านผมมาเจอหน้ากัน ผมจ่ายค่าเครื่องบินจ่ายค่าที่พักให้มาได้เลย อยากได้ค่าน้ำมันผมจ่ายให้ แต่วันนี้อย่าเพิ่งมาดูรถก่อนถูกใจแล้วค่อยเข้ามาก็ได้ วันนี้เราจะมาอยู่ในงบ 400,000 บาท สามารถซื้อกระบะรุ่นไหนที่เต็นท์ผมได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ mygoodcar99.com เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะเจอหน้าหลักปัจจุบันแบบนี้ก่อน นี่ก็จะมีรูปหน้ารูปอะไรก็ว่ากันไปครับเรากดไปที่เลือกซื้อรถเสร็จแล้วเห็นไหมคำว่ารถกระบะง่ายมากๆ เราดูเลยนะครับงบประมาณ 400,000 เห็นไหมมีตั้งแต่ Mitsubishi Triton 4 ประตู 200,000 กว่าบาทก็มีถูกนะ ถูกมากรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วย แต่ที่ทุกคนจะเห็นนะส่วนมากจะเป็น Smart Cab ในงบ 400,000 บาทเนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก และส่วนมากเลยนะครับจะเป็นรถปี 2021 นะที่ผมทำคลิปบ่อยๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่โคตรน่าใช้คุ้มค่ามากมือหนึ่งหายไปเกือบ 300,000 ในระยะเวลาแค่ 4 ปีกว่าๆนั่นเอง ในถัดมาก็จะเป็น 400,000 กว่าแล้วกันเผื่อบางคนอาจจะขยับงบขึ้นนิดนึงไม่เกิน 500,000 นะครับก็จะมีพวก 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา ซึ่งในรายละเอียดบนเว็บไซต์ของผมเนี่ยจะให้ข้อมูลครบทุกอย่างผมยกตัวอย่างหนึ่งคันแล้วกัน สนใจคันนี้ Smart Cab หน้าใหม่หน้าหมูป่านะครับ 419,000 บาทจะมีรายละเอียดข้อมูลไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีรูปภาพต่างๆ ถ้าแบบนี้มันจะช้านิดนึงเรากดเข้าไปคำว่าข้อมูลเพิ่มเติม ใช้ง่ายมากกดไปเลยข้อมูลเพิ่มเติมปุ๊บมีรายละเอียดทุกอย่างเห็นไหมเลขไมล์รถเกียร์ manual เกียร์ธรรมดา ตัวรุ่นย่อย Smart Entry ตัว Z Edition ปี 2021 พอเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นรูปภาพด้านล่างอีกหลายมุมมากๆ ให้เลือกชมได้เลย เท่ากับจริง ๆ แล้วกับดูรถตัวจริงผมได้เลย ต่างกันแค่ ในเนี้ยมันจะไม่ได้เห็นตัวรถจริง ๆ ว่ารถมันเคยทำสีมาหรือเปล่า ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับมันไม่สามารถทำให้ดูได้ชัดเจนขนาดนั้นนะผมถึงบอกว่าซื้อรถอย่าไว้ใจผมมาที่ร้านดีกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นห้องเครื่องอย่างเงี้ยไซส์สะอาด แต่ก็จะยังไม่ได้เห็นหัวน็อตแต่ถ้าเราแบบว่าแอบกดเข้าไปใช่ไหมแล้วซูมเข้าไปในรูปแบบลึกๆไปเลยเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยโอ้โหเราใช้ด้วยสายตาอันเฉียบคมของผมนะตาเหี่ยวตาเหี่ยวเราจะเห็นเนี่ยรอยของหัวน็อตเล็กๆเนี่ยมันไม่มีพ่นสีนะถ้าผมมองด้วยตาเปล่า แต่ถ้าไม่เชื่อมาดูรถที่ร้านผมเองได้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง 1 คันเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจรุ่นไหนนะก็จะเป็นแคปเตี้ย4ประตู หรือว่างบประมาณมากกว่านี้นะเห็นไหมในเว็บก็จะมี 600,000 กว่าบาทก็มีรถปีใหม่ๆ ปี 2022 2023 เห็นไหมมีหมดเลยนะจะจริงๆแล้วก็มีอย่างบางคันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็มีอยู่ในสต็อกหลังบ้านค่อนข้างเยอะสนใจรายละเอียดก็จะมีเนี่ยหน้าร้านพอเลือกรถได้แล้วเสร็จเนี่ยเราก็เข้ามาที่ว่าที่ร้านเนี้ยมันมีช่องทางการติดต่อไงบ้างเนี่ยก็เห็นไหมจะมี contact ต่างๆ รวมไปถึง contact ของฝ่ายขายด้วย ผมจะพาไปดู เห็นไหมกดไปที่คำว่าเกี่ยวกับเรา ก็จะเห็นผู้จัดการเห็นฝ่ายขาย add ไลน์เข้ามาได้ ฝ่ายขายของเราก็หน้าตาดีๆทั้งนั้นบริการเก่งๆทั้งนั้นดูแลหลังการขายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าฝ่ายขายเราเนี่ยอยู่กันไม่ต่ำกว่า 1 ปีมาทุกคน อยู่ได้ขายง่าย แสดงว่าที่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าขายไปปุ๊บ3 เดือน 6 เดือนติดต่อมาทีอ้าวฝ่ายขายหายไปแล้วติดต่อร้านยังไงไม่มีแน่นอนที่นี่ขายรถแบบเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างใครสนใจรถมือสองคุณภาพดีอย่าลืมติดต่อผมมาได้นะครับ